สวัสดีครับผมยอร์จโบนะครับ วันนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับก็คือปืน Tippmann เอ็ม โฟร์ ขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นความยาว สิบหก นิ้วนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายกับปืน เอ อาร์ สิบห้า นะครับ เอ็ม โฟร์ ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับก็เป็นปืนสัญชาติอเมริกันนะครับแมกกาซีนที่ให้มานะครับก็จะมีเป็นแม็ก ยี่สิบห้า นัด สอง อันนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือแม็กที่ผมซื้อมาใหม่นะครับก็คือ แม็ก สิบ นัด ปืนกระบอกนี้เป็นระบบ semi-auto นะครับที่เห็นความแปลกตาของปืนกระบอกนี้นะครับหนึ่งนะครับผมแต่งก็คือเป็นไกของ Timney นะครับ หนึ่งจุดห้า ปอนด์พานท้ายของ Magpul เอ็ม โอ อี เอส แอล นะครับตัว Charging Handle นะครับของ Resilient Arm นะครับตัวปลดแม็กของ Odin นะครับรองนิ้วนะครับ Flat Hider ด้านบนก็จะมีกล้อง Lpvo ของ Vortex นะครับ หนึ่งถึงหก คูณ ยี่สิบสี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าปืนกระบอกนี้ยิงสนุกหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะมายิงตรงหัวนะครับตรงวงกลมที่เราวงกลมด้วยเหรียญบาทนะครับห้านัดด้วยลูก เอส บี Club นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าปืนกระบอกนี้จะทำกลุ่มได้ประมาณไหนนะครับ ระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ นัดแรกนะครับผมก็เล็งเผื่อนะครับมันก็เลยหลุดมานัดเดียวแต่ที่เหลือเกาะกลุ่มนะครับ ชุดนี้อีกห้านัดนะครับเดี๋ยวเราจะยิงตรงคอนะครับ ครั้งนี้เราจะมายิง ครั้งที่สี่กับห้านะครับก็คือสิบนัดเลยนะฮะระยะยี่สิบห้าเมตรนะครับมาดูกันว่ากลุ่มมันจะเป็นยังไงนะครับเราจะยิงแบบช้าๆนะครับครั้งที่ห้าเราจะยิงแบบต่อเนื่องมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครั้งที่ห้านะครับเราจะยิงแบบต่อเนื่อง เดี๋ยวเราจะยิงปลอกลูกซองนะครับยี่สิบห้าเมตรนะครับแขวนอยู่บนเป้าเมื่อกี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับการยิงทดสอบปืนในวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมนะครับที่เป็นคนยิงนะวันนี้รู้สึกชอบมันมากๆเลยนะครับปืนกระบอกนี้กลุ่มกระสุนก็ดีนะครับ ผมคิดว่าผมชอบชุดครั้งที่สองอันนี้นะครับที่ยิงเกาะกลุ่มกันสี่นัดแบบร้อยรูเลยนะครับระยะ ยี่สิบห้า เมตรทำได้ประมาณนี้ก็เยี่ยมเลยนะครับของปืนระบบ semi-auto นะครับขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ กระบอกนี้ถือว่าเป็นปืนในดวงใจเลยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะยิงแบบติด Red Dot Holosun เอส เอส ห้าหนึ่งศูนย์ ซี ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับแล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับเราจะยิงด้วยกล้อง หกถึงยี่สิบสี่ นะครับที่ระยะไกลขึ้นกว่านี้นะครับติดตามชมกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ